สวัสดีค่ะทุกคน Bamboo นะคะ วันนี้แบมจะมาแต่งหน้าเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆที่สุดณตอนนี้เลย นั่นก็คือ Strawberry Makeup นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ๋อ แล้วก็วันนี้ผมสีใหม่ และคิดว่าผมสีนี้น่าจะเข้ากับลุคนี้มากๆเลย ก็เลยหยิบลุคนี้ขึ้นมาแต่งให้ทุกคนดูกันนะคะ มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง <laughs> เพื่อลุคนี้อ่ะแบมมาหยิบลิปสีแดงทุกลิปที่แบมมีอยู่ในบ้าน มากองรวมกันเพื่อลุคนี้เลย เดี๋ยววันนี้แบมก็มีภารกิจเยอะอยู่เหมือนกันนะ ต้องเป็นลุคที่ออกไปจากบ้านแล้วไม่อายเขาด้วยนะแบมไปต่อใบขับขี่นะคะ เพราะว่าตอนที่ทำใบขับขี่อ่ะ พอทำเสร็จปุ๊บก็ไปแลกเปลี่ยนเลย แล้วทีเนี้ยใบขับขี่อันแรกมันมีอายุแค่2 ปีใช่ไหมก็คือครบ2 ปีแล้ว เฮ้ยเห็นอย่างนี้ขับรถเป็นนะ <laughs> กำลังฝึกอยู่ เดี๋ยวจะขับไปมอ รองพื้นเราจะลงรองพื้นให้น้อยที่สุดน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ เหมือนไม่ลงรองพื้นนะเอาจริงๆทุกคน เพราะว่าคุณเฮลลี่บีเบอร์เนี่ยเขาลงแค่คอนซีลเลอร์แบบจุดเล็กๆเองอะ่ะเขาแทบจะไม่มีอะไรต้องปกปิดไม่เหมือนเราที่ผิวหน้าไม่ได้เรียบเนียนแบบเขาขนาดนั้นนะคะ เราก็ต้องลง base กันหน่อย นี่ใช้ของ KATE นะคะนี่คือน้องอ่ะจะมีความแบบปกปิดแต่ไม่ปกปิด ซึ่งธรรมชาติชอบมาก ก็ทาไปมอบ่อยมากเลย เห็นเขาบอกว่าวิธีการใช้ของเขาก็คือจุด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 แล้วมาไปดู TikTok มา อันนี้คือผลจากการโดน TikTok เลยแหละ ทาสการตลาดสุดๆช่วงนี้มันมีรอยแดงรอยดำเยอะมากเลยทุกคน เพราะว่าสิวว่าเพิ่งหายใช่ไหมใครมีผลิตภัณฑ์แนะนำทารอยก็บอกได้นะคะ เกลี่ยไปเลย แล้วพอเกลี่ยได้แบบนี้แล้วเนาะเราก็ตบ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 มันจะกลืนเข้าผิวเลยทุกคนมันชอบนะ ทุกคนเห็นปะเหมือนน้องทำให้หน้าเรา bright ขึ้นนิดนึง แล้วก็ปกปิดพวกรอยเล็กๆ น้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ จริงๆ ทุกคน แต่มันก็เหมาะกับลุคนี้ไงที่เราต้องการความธรรมชาติมากๆ เสร็จแล้วนะคะ ลง base เรียบร้อย แต่ว่า <laughs> เราก็ยังมีรอยนู่นนี่นั่น รอยจากการใช้ชีวิตนะคะ ก็ยังต้องใช้คอนซีลเลอร์กันอยู่ดี ตัวเดิมคู่ใจนะคะ L'Oreal ใช้น้องสองตัวนี้เหมือนเดิม แต่ด้วยความที่น้องเนี่ย เนื้อแน่นมาก เราก็เลยจะต้องลงแค่กระจุ้งเดียวนะคะ กระจุ้งเดียวจริงๆ มันจะปิดเฉพาะรอยที่มันรับไม่ได้จริงๆอะแต่รอยไหนที่มันพอรับได้ก็ปล่อยมันไปเนาะก็ปิดไป เหมือนเดิมค่ะ ใช้เทคนิคเดิม บนหน้าผากของเรา โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ลุคนี้ไม่ต้องการความกริบอะไรเบอร์นั้นเนาะ ได้เวลาตัวหลักของงานนะคะ นั่นก็คืองานแก้มนะจู งานแก้มของเราเนี่ยจะต้องแดงแดงเหมือนแบบออกแดดมานานจนผิวมันแบบ sunburn เป็นการบ่มแดดที่แบบ โอ้โห เพิ่งออกมาจากการตากแดดมาสดๆร้อนๆ แล้วหน้าแบบแดงธรรมชาติเลือดฝาดแบบที่ถ้าโดนแดดจริงๆ แล้วแดงแบบนั้นนะก็คือกลับบ้านไปวันรุ่งขึ้นหน้าดำแล้วเรามาลองกันว่าสีไหนจะเหมาะสำหรับ Strawberry Makeup Look ของเราในวันนี้นะคะ <gasps> โอเค โอเค สีแรกมาก็คือเหมาะอยู่นะ เมื่อกี้ลองของ TWENTYWENDY ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองของ Romand กันจ้ะวิ Romand หมด <laughs> โฮลิกะโฮลิกะนะคะ เก่ามากอันนี้คือเก่ามากอะ่ะโห <laughs> น้อง หัวน้องหายไปแล้วทุกคน อันนี้แดงเกิน โอ้ อันนี้ไม่ไหว งั้นเดี๋ยวเราใช้ TWENTYWENDY นะคะ จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊ก and then ต้องจมูกด้วย ห้ามพลาดเลยตรงจมูกเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่มีจมูก ตรงจมูกมันจะไม่ดูเป็น sunburn เนาะ ได้อยู่ ดูเหมือนเฮลี่บีเบอร์ยัง <laughs> สีมันน่ารักมากเลยอะเราคิดถูกสุดๆเลยอะสีน่ารักอะ เพื่อความหวานหวานฉ่ำๆแล้วลงคางด้วยนะคะ นี่ contour ใช้ของ Fenty Beauty นะคะ สีเทาที่ถูกต้อง จะป้ายยาทุกคนจนกว่าทุกคนจะไปซื้อตาม ตรงนี้ก่อน เอาขึ้นหัว ขึ้นอย่างนี้ เอาให้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นรูปตัว C เขาบอกว่าการ contour แบบเนี้ยเหมาะกับรูปโครงหน้า Asian อย่างเรามากๆเลยนั่นก็คือการ contour ตรงนะคะ เราจะมาใช้กันเลย นี่ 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 จบ ต่อไปด้วยความ sunburn เราจะไม่ burn แค่ตรงแก้มจมูกคาง เรา จะ burn ช่วงเวลานี้ด้วย ช่วงเวลา ช่วงนี้ด้วย เพื่อเพิ่มความน่ารักกรุบ ตาแดงๆจะไว้ใจเด็กไม่ใช่น้ำปากสตรอเบอรี่บอการงานคิ้วเราจะ ไม่เขียนเลย เพราะว่าต้องการความธรรมชาติสูงเราจะไม่เขียน เราจะใช้การ ปัดสีคิ้วแทนนะคะ เพราะว่าผมแบบมาอ่อนแล้วคิ้วแบบสีเข้มเนาะเราก็ต้องปัดเฮ้ยเครื่องบิน เราก็ต้องปัดคิ้วให้มันอ่อนไปด้วยนะจ๊ะ หน้าเราจะได้ดูไม่แข็งเกินไปเนาะ หน้าเราจะได้ดู soft ลงหน่อยหนึ่ง เวลาปัดมันจะชอบปัดแบบ ย้อนขนคิ้วนะคะ เพื่อที่จะให้แบบเหมือนย้อมสีคิ้วไปก่อน แล้วค่อยจัดเรียงเส้น ให้สวยงามแบบนี้ แล้วบางทีก็จะชอบแบบ เอาเนี่ย สีสีอะ มาเป็นแบบที่เขียนคิ้วตรงหาง นี่ ทำให้หางยาวขึ้น แต่ก็ต้องระวังเลอะนิดนึงนะนี่ ขึ้นไปฟูฟู เห็นความแตกต่างไหม เนาะ ดีขึ้นกว่าเยอะเลยหน้าดู soft ลง สร้างกระกันค่ะทุกคน สร้างกระสร้างกระ นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งจุดสำหรับ Strawberry Makeup เลยก็คือต้องทำจุดแบบ Strawberry นะคะบนใบหน้าของเรา อันนี้ใช้ของ Wake Wakey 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 น่าจะใช่นะคะ Wakey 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 Makey Wake Make อ่ะ ไม่รู้ นั่นแหละ อันเนี้ยยากสุดละ จุดยังไงให้มันดูดี มันจะต้องมีแบบจุดเล็กจุดใหญ่จุดน้อยจุดกลาง เพื่อความธรรมชาติ แล้วก็แตะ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  ดูเป็น freckles ไหม เฮ้ยยังว่าได้อยู่นะ ธรรมชาติอยู่นะ เฮ้ย ว่าไป มันน่ารักเหมือนกันนะ โอเค แต่ก็ยังต้องคงความ glowy glowy ของแก้มของเราอยู่จ้ะ ที่ใช้สีนี้เพราะว่ามันจะได้ดูธรรมชาติเนาะ มันจะได้ดูไม่เข้มจนเกินไป ขนตาของเราวันนี้เนี่ย ใช้การจับช่อขนตาอย่างเดียว ซึ่ง เราจะใช้นี่ค่ะ Moleculogy นะคะของพี่อูน Diamond Grain ก็คือ แบบมา <laughs> เคยใช้ที่จับช่อของทางที่เขาให้มาใช่ไหมทางร้านให้มา แต่ว่ามัน ทำให้ตาแบบ นั่นแหละ <laughs> ก็เลยหาที่มันเป็นเซรั่มบำรุงขนตาแทนนะคะ ซึ่งตัวนี้ดีมากเลยแล้วช่วย คือนอกจากน้องจะช่วยบำรุงขนตาแล้วอะช่วยจับช่อขนตาได้ดีมากทุกคน แล้วมันแบบอยู่เลยอะอยู่ทรงนั้นทั้งวันเลยแบบชอบมาก ขนตาไม่เท่ากันสุดๆ <laughs> ดูสิข้างนี้น้อยข้างนี้เยอะ แต่ช่างมันเถอะ เราปล่อยมันไปเนาะ เราปล่อยผ่านไป เราจะใช้สีเดิมทาปากเลย ลุคนี้ จบ นี่ Strawberry makeup แบบเวอร์ชัน Korea Korea นิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดู finish look กันค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็คือ finish look ของแบมนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ByBamboo บ๊ายบาย ไปหาสตรอเบอรี่มากินปั๊บรู้สึกว่าแบบลุคนี้ต้องกินสตรอเบอรี่